Okay. Yeah. Let's go.
สวัสดีครับ เสื้อสูบอัลลอย Hercules ครับ สมมติว่ารถเราเคยมีหม้อน้ำ แล้วเราคิดจะถอดหม้อน้ำออก ต้องทำยังไงกับเครื่องยนต์บ้าง ดูคลิปนี้ได้เลยครับ ตัวนี้เป็นฝาสูบของโซนิคนะครับ ลูกค้าส่งมาถามว่าถ้าเราไม่ใช้หม้อน้ำได้ไหม ได้ครับ ทำตามวิธีในคลิปนี้เลยคลิปนี้ผมจะพูดเยอะหน่อยนะครับ ถ้ารำคาญก็ปิดเสียงได้ หรือถ้าหากว่าบางช่วงเสียงไม่ชัดก็เปิดคำบรรยายได้ครับ กดไปที่รูปฟันเฟืองหรือว่ากด CC ได้เลย ตอนนี้บางคลิปสามารถเปิดซับไตเติลได้แล้วนะครับ หลายคนรู้แล้วนะครับ แต่ก็ยังมีบางคนที่เขายังไม่รู้ กดไปที่รูปฟันเฟืองได้เลยครับ แล้วก็ตรงนี้ครับจะมีภาษาขึ้นมาให้เลือก คลิปในช่องผมทั้งหมดที่มีความยาวเกิน 10 นาที จะมีซับไตเติลนะครับ ตอนนี้เครื่องยนต์ลูกนี้มี CC จริงอยู่ที่ 326 CC ครับ ผมจะเพิ่มซับไตเติลให้ในคลิปเก่าๆด้วยนะครับ การแปลอาจมีความผิดพลาดบ้าง เนื่องจากเป็นการแปลอัตโนมัติผมทำการเชื่อมปิดรูน้ำนะครับ เพราะว่าเราจะไม่ใส่หม้อน้ำแล้ว ก็จะไม่จำเป็นต้องมีรูน้ำแล้วครับเชื่อมเสร็จแล้วครับคราวนี้เราก็จะมาเอาเนื้อฝั่งนี้ออก ข้างในนี้จะเป็นที่เก็บน้ำนะครับ มันเป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งของการดัดแปลงเครื่องยนต์นะครับ อย่าเอาไปเปรียบเทียบกับรถเดิมๆ บางคนเห็นแล้วบอกว่า ทำทำไม สู้ของเดิมไม่ได้ ครับ อันนั้นก็คือเราก็ขี่เดิมๆไปครับ ส่วนอันเนี้ยจะเป็นวิธีการดัดแปลงเครื่องยนต์ มันมีอีกหลากหลายวิธีมากมายครับ ซึ่งการดัดแปลงถ้าคิดจะดัดแปลงแล้ว เราก็อย่าไปเปรียบเทียบกับการใช้งานรถเดิมๆครับ ใครที่ดูคลิปผมบ่อยๆนะครับ จะเห็นว่าก่อนหน้านี้ผมเคยทำคลิป ฝาสูบแบบไม่ใช้น้ำไว้แล้ว เป็นของ PCX แต่การทำของ PCX ในคลิปนั้นจะไม่เหมือนกับตัวนี้นะครับ จะตรงกันข้ามกันเลย ของ PCX ที่ผมเคยทำไว้จะเป็นการทำที่เรียกว่าฝาแห้ง ก็คือการเชื่อมเติมเนื้ออลูมิเนียมเข้าไปในโพรงด้านในนี้ ให้มันตันครับ แต่ในคลิปนี้จะเป็นการเปิด ให้น้ำมันเครื่องเข้าแทนน้ำครับ ยินดีต้อนรับผู้ชมใหม่นะครับ ทั้งคนไทยและต่างประเทศ ต่างประเทศเยอะมากเลยครับตอนนี้ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยครับ วิธีนี้ผมทำมานานแล้วนะครับ หลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นเลย เพราะว่า น่าจะยังไม่มีใครทำให้ดูเลยครับ ผมก็เลยเอามาลงให้ดูซะเลย ไม่มีปัญหานะครับเรื่องความร้อน ใช้งานได้ปกติครับ การเจาะเปิดหลังฝาแบบนี้ รุ่นอื่นก็ทำได้นะครับ ส่วนมากการทำแบบนี้จะเป็นรถที่ดัดแปลงแล้วนะครับ รถเดิมๆจะไม่นิยมทำ ขอบคุณสำหรับคนที่กดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะมีงานแปลกๆ งานใหม่ๆออกมาอีกเยอะเลย ผมเตรียมไว้เยอะแล้วครับตอนนี้ จะเป็นงานดัดแปลงแปลกๆ มีซุ่มรอไว้อยู่ครับ ฝาสูบตัวนี้ผมจะไม่ได้ทำวาล์วใหม่นะครับ เพราะว่าคำสั่งลูกค้าคือ อยากเอาหม้อน้ำออก แต่ว่าไม่ได้สั่งให้เราซ่อมวาล์วใหม่ เพราะของเก่าเขายังใช้ได้อยู่ครับ ช่วงไหนที่เสียงผมไม่ชัด เปิดคำบรรยายได้นะครับ กดไปที่รูปฟันเฟืองบนมุมจอ เลือกภาษาได้เลยครับ หรือกดที่ CC ก็ได้ครับ แต่กดที่ CC เราจะเลือกภาษาเยอะไม่ได้ ถ้ากดที่รูปฟันเฟืองจะมีภาษาให้เลือกเยอะแยะเลย วิธีนี้ทำได้ตั้งแต่ลูกสูบเดิมๆเลยนะครับ คลิปก่อนหน้านี้ที่ลงไว้ เป็นการแต่งเครื่องทำให้แรง คลิปนั้นเป็นการทำเพื่อใช้ในการแข่งนะครับ เพราะว่ามีบางคอมเมนต์เขาก็ถามมาว่า ซื้อเครื่องใหม่จะถูกกว่า ซึ่งถ้าหากว่าเราซื้อเครื่องใหม่เราก็ไม่สามารถเอารถใหม่เนี่ยไปลงแข่งในสนามได้นะครับ กติกาในสนามเขาก็จะมีบอกเอาไว้ว่าเราให้ใช้รุ่นนั้นรุ่นนี้เพื่อทำการแข่งขัน ถ้าเราซื้อรถใหม่มาจากศูนย์เราก็ต้องเอามาตกแต่งใหม่อยู่ดีครับ อันนี้ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ คือผมเปิดสาธารณะให้คอมเมนต์กันได้อยู่แล้วครับ แสดงความคิดเห็นกันได้หมด ครับผม ผมยังไม่เคยลบคอมเมนต์ใดๆออกเลยนะครับ ทุกคอมเมนต์ที่พิมพ์กันเข้ามาอยู่ครบหมด ถ้าหากว่ามันไม่ขึ้นอาจจะเป็นที่ระบบนะครับ วิธีนี้จะทำง่ายกว่าและประหยัดกว่านะครับ ประหยัดกว่าง่ายกว่าวิธีการทำฝาแห้ง การทำฝาแห้งเราต้องเชื่อมจนข้างในเนี่ยมันตันหมดเลยครับ แต่วิธีนี้ประหยัดกว่าเยอะเลย เราจะเอาน้ำมันเครื่องเข้าไประบายความร้อนแทนน้ำ ฝาสูบต้องมีรูน้ำมันไหลกลับ เพื่อให้น้ำมันไหลกลับลงไปที่ห้องเครื่องด้านล่าง ฉะนั้นเราก็ต้องเจาะครับ จุดนี้ครับ เป็นจุดที่เหมาะสมที่สุด เจาะเพื่อให้น้ำมันไหลกลับลงไป พูดซะเยอะเลยนะครับคลิปนี้ เดี๋ยวตอนไปทำซับไตเติลเนี่ยรู้เรื่องเลยครับ ถ้าเราไม่เจาะนะครับ น้ำมันก็จะขังอยู่ในเบ้า ก็จะเกิดปัญหาน้ำมันเครื่องเดือดครับ พอเราเจาะแบบนี้น้ำมันเครื่องก็จะไหลหมุนเวียนไปได้เรื่อยๆ รถที่ทำแบบนี้ส่วนมากผมจะทำกับรถที่ลูกค้าเขามีปัญหาเกี่ยวกับระบบหม้อน้ำนะครับ อย่างรถที่ดัดแปลงเป็นรถวิบาก เวลาเขาขี่แล้วล้มหม้อน้ำจะเสียหาย ครับ บางทีเนี่ยบางคันล้มปุ๊บหม้อน้ำแตกเลยครับ ช่องทางติดต่ออยู่ท้ายคลิปนะครับ ทักข้อความรอกันไว้ได้เลย แต่ผมจะตอบช้าหน่อยนะครับ เพราะข้อความเยอะมาก ทางที่ดีแนะนำว่าโทรเลยครับ ดีที่สุดเลยครับ ตรงนี้ผมจะปล่อยผ่านไปเลยนะครับ เพราะว่ามันยุบมาจากเขาทำมาก่อนหน้านี้แล้ว นี่เป็นงานจริงที่ทำส่งลูกค้านะครับ ฉะนั้นก็จะมีบ้างที่บางชิ้นสวยและไม่สวย ขึ้นอยู่กับเจ้าของเครื่องเจ้าของชิ้นงานสั่งด้วยครับ ทุกชิ้นที่ทำลง YouTube จะเป็นงานจริงที่ทำส่งลูกค้าทั้งหมดเลยครับเกือบจะเสร็จแล้วนะครับ แต่เหลือจุดนี้อีกจุดหนึ่งในเมื่อเราไม่ได้ใส่หม้อน้ำแล้ว เราก็อุดไปเลยครับถ้าไม่อุดรูนี้ก็จะมีน้ำมันเครื่องไหลออกมาแทน นี่คือวิธีการที่ผมเรียกว่าเปิดหลังฝาสูบ เป็นวิธีการทำสำหรับการถอดหม้อน้ำออก รถจะไม่ต้องใช้หม้อน้ำแล้วครับ ด้านในนี้จะมีน้ำมันเครื่องสาดเข้ามาระบายความร้อนแทนน้ำแล้วเราก็จะใช้คู่กับเสื้อสูบระบายความร้อนด้วยอากาศอย่างเดียว ข้างในไม่มีน้ำครับนี่ครับ ตอนนี้ผมตีปลอกเข้าไปแล้วครับ จุดนี้คือชุดที่จะใส่เข้าไปในรถ โดยที่เราไม่ต้องใช้หม้อน้ำเลย ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนนะครับ ใช้งานได้ปกติเพราะว่าผมทำแบบนี้เยอะมากสำหรับรถที่ขี่ใช้งานในป่า รถที่ดัดแปลงเป็นรถวิบาก ก็เหมือนเราขี่เวฟ125ขี่ เรเดอร์ซึ่งไม่มีระบบระบายความร้อนด้วยน้ำ ช่องทางติดต่อตามนี้เลยครับ แต่โทรดีกว่า ขอบคุณครับ